สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Up to Me เจอกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็เอ่อรู้ๆกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน แล้วก็แบบเหงาๆเบื่อๆไม่ตั้งใจเรียนก็ <laughs> จะทำอ่าจะขายของออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ แบบที่ผ่านมาก็คือแบบขายเยอะมากขายหลายอย่างมาก เช่นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์พวกอ่ากระเป๋าของกินคริสปี้ที่มันดังๆอยู่อะเคยได้ยินเปล่าเคยกินเปล่าอร่อยมากเออแล้วก็ <laughs> วิถีแม่ค้าออนไลน์เนี่ยทำอะไรบ้างก่อนที่ลูกค้าจะได้รับของนะคะ แบบแพ็คของสต็อกของหรือว่ายังไงนะคะ มาดูกันนะคะ ตอนนี้ฝนตกใช่ไหมฝนตกแล้วก็อาจได้ยินเสียงแบบเบาๆปกติแล้วก็คือเป็นคนพูดเบาไม่มีเสียง นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าทำอะไรบ้างไปเลยอย่างแรกของแม่ค้าออนไลน์นะคะก็เอ่อโพสต์สินค้าโพสต์สินค้าลง Story โดยปกติแล้วก็คือจะขายผ่าน ไอ จี นะคะ ไอ จี Instagram ของ Story ของ ไอ จี ค่ะแล้วก็รับออเดอร์รับออเดอร์เสร็จแล้วก็มาเขียนที่อยู่ของของลูกค้านะคะหลังจากที่ได้ที่อยู่ของลูกค้าแล้วก็คือจะมาทำการปริ้นในนี้นะคะเดี๋ยวปริ้นให้ดูก่อนนะคะนี่นะคะเราก็ทำการปริ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นส่วนของเอ่อของออเดอร์ของเมื่อวานออเดอร์ของเมื่อวานนะคะก็จะตัดเป็นแบบอ่าเป็นแบบทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะตัดทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะเราก็รู้หรือยังว่าเราขายอะไรเราขายกางเกงนะคะกางเกงตัวละเก้าสิบเก้าบาทเดี๋ยวแปะ ไอ จี ให้นะคะแบบสวยลายสวยตอนนี้ก็ใส่อยู่นะคะไม่ให้ดูเดี๋ยวไว้ไปดูใน ไอ จี นะคะว่ายังไงนี่นะคะตอนนี้เราก็ได้ซองมาแล้วนะคะแปะอันนี้แปะที่อยู่แล้วก็แปะอะไรนะแปะที่อยู่ผู้ส่งเออเป็นโลโก้ใส่สบายแบบนี้นะคะแล้วก็มันมีหลายอันมากก่อนที่จะเป็นใส่สบายแล้วก็แปะที่อยู่นะคะนี่แล้วก็จะมีจะมีอะไรจะมีอันนี้ค่ะเป็นอ่าเป็น thank you มาแปะกันค่ะเริ่มแปะขอเวลาขออนุญาตไปทำก่อนนะเดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างนี่โลโก้อันนี้เป็นโลโก้แบบรูปเรา ใครที่แบบอยากรู้ว่าเป็นกางเกงแบบไหน อ่ะเดี๋ยวให้ดูกางเกง นี่เป็นกางเกงลายเสือนะคะ แบบแบบลายเยอะมากเห็นไหม เราก็จะแปะแบบนี้นะคะ แปะให้ครบเลยทุกอัน เดี๋ยวขออนุญาตแปะ จะบอกว่า แบบนี้มันง่ายนะ แบบปริ้นแต่ว่ามันยากตรงอะไร มันยากตรงแกะ <laughs> แกะสติกเกอร์ออกมันยากมาก แล้วแต่คน อันนี้ก็แบบนี้นะคะ เป็นสแกน อ่า สแกน ไอ จี ได้ อ่า สแกน จะได้ไม่ต้องพิมพ์กันอ่ะ สแกน เราจะเขียนไว้เลยว่า เอ่อ ออเดอร์นี้เอาอะไร เอาสกอต เอาดาว เอาเสืออะไรแบบนี้ ก็คือเขียนไว้ก่อน ถ้าไม่เขียนมันอาจจะแบบส่งของผิดได้จริงๆนะ เดี๋ยวก็ลืม อ้อ อันนั้น อันนี้ อ้อ อันนั้น หลังจากที่แกะอันนี้เสร็จแล้วก็จะมาทำการเลือกลายแล้วก็ใส่ลงไปในถุงค่ะ ถ้าหนึ่งตัวก็คือจะใส่ในซองเล็กนะคะ หินอ่อนขาวหนึ่ง หินอ่อนขาว นี่นะคะของแถมของเราก็จะเป็นพวก เอ่อ อะไรนะ ที่แปะบนผมมาแล้วก็จะมีพวกกำไลสร้อย เอ้ยไม่ใช่ ยางมัดผม ยางมัดผมนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกอมนะ ลูกอมก็แล้วแต่นะคะ วันนี้ก็จะให้เป็นลูกอมแทนนะคะ ก็ง่ายแบบนี้เลย อืม ก็แบบนี้เลย อืม ไม่ได้ให้ดูลายเลยนี่เป็นลายเสือ ลายเสือ ใครสนใจก็สามารถ เอ่อ ทักมาดูใน ไอ จี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้ง ไอ จี ไว้ให้ ค่ะใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนก็มีเรทส่งด้วยนะคะ ถูกมากๆนี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ หลังจากที่แพ็คมาเสร็จแล้วก็ก็เตรียมตัวที่จะนำไปส่งลูกค้านะคะ จะนำไปส่งขนส่งปกติก็จะใช้ขนส่งแฟลตนะคะ ก็ ราคาใช้ได้อยู่ตัวอย่างนะคะ นี่ประมาณนี้ นี่ ถุงเล็กก็จะประมาณนี้ แล้วก็นี่เป็นถุง ถุงกลางประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจกางเกงหรือว่ายังไงก็สามารถติดตามได้ทาง Story ไอ จี ได้เลยนะคะ ไอ จี Rainbow นะคะ ขีดสามขีดแล้วก็ R A I N B O W S นะคะ สามารถติดตามได้กางเกงในราคา เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่นี่ สนใจ ลายต่างๆนี่เห็นปะ สวย